รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยขาเรียวจังเลยเรียวเธอคนดักรักเธอคนเดียวเลย อุ้ยน่าจับจริงอุ้ยอุ้ยเอาตายแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับทุกวันจันทร์นะครับเวลา 15:20 น.นี้ครับทางททบ 5 ครับเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรนะคือตัวผมก็จับน้องๆเอ้ยอยากจะไล่จับแมลงเอ้ย จับแมลงนี่แหละคุณผู้ชมครับแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องแมลงผมเข้ามาที่เกษตรแห่งนี้ครับ เราเคยทราบไหมครับว่าแมลงกับแมงมันแตกต่างกันยังไง แมลงเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเลยนะฮะแต่วันนี้เราจะไปที่นี่ครับไปเรียนรู้เรื่องของแมลงให้เป็นเรื่องง่ายผมจะไปที่สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรเลยนะครับที่นี่เขามีคำตอบเรื่องของแมลงเลยครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับแม่
ทำอะไรคะเนี่ย
กำลังจะแงะเลยครับเปล่าครับผมไม่ได้แงะอะไรเลยครับ
ไม่ที่เห็นนะคะกำลังแงะ
ก็สนุกสนานครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญเลยในวันนี้ฮะคุณลัคนาบำรุงศรีครับ
ทำไมคะ ค่ะ
นักกีฏวิทยาชำนาญการพิเศษครับสวัสดีครับพี่ลัคนาครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้อำนวยการ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่ผู้อำนวยการนะคะ
พี่ลัคนาครับผมถามหน่อยชื่อเต็มๆของที่นี่เราเรียกตรงส่วนนี้ว่าอะไรอะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์แมลงนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์นิทรรศการนะคะอยู่กับกลุ่มกีตาและสัตววิทยาสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตรนะคะ ค่ะ
อย่างกีตะหมายถึงยังไงครับ
พวกสัตว์ที่มี6ขานะคะแมลงทั้งหมดนะคะเราจะศึกษาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการป้องกันกำจัด
ครับ
จะเป็นนิเวศวิทยาชีววิทยาทั้งหมดเกี่ยวกับแมลงนะคะเราทำการศึกษาหมดเลยค่ะ
แล้วทำไมต้องมีสัตว์
มีสัตวะตามมาด้วยสงสัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาก็จะศึกษาเกี่ยวกับทางด้านพืชกีตาก็จะเป็นแมลงที่เกี่ยวกับเป็นศัตรูพืชใช่ไหมคะแต่เนี้ยสัตว์มันก็มีสัตว์บางชนิดที่เป็นศัตรูพืชด้วยเช่นกันเช่นหนูนกหรือว่าหอยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหอยทากหรือว่าหอยเชอรี่พวกนี้เป็นศัตรูพืชเหมือนกันเราก็เลยต้องศึกษาทางสัตววิทยาด้วยนะคะ
ครับ ส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมว่าสงสัยอยู่นั่นคือสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช
ค่ะ
เราหมายถึงยังไงครับอันนี้
คือหน่วยงานเราเนี่ยนะคะเป็นหน่วยงานใหญ่ประกอบด้วยหน่วยงานย่อยๆหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะอย่างหน่วยงานแรกก็คืออันนี้นะคะกีฏและสัตววิทยาก็ศึกษาเกี่ยวกับแมลงศัตรูพืชการป้องกันกำจัดใช่ไหมคะ
ครับ
หน่วยงานที่2ก็คือหน่วยงานที่เรียกว่ากลุ่มวิจัยโรคพืชก็ศึกษาทางด้านโรคพืชต่างๆนะคะแล้วก็กลุ่มวิจัยวัชพืชก็ศึกษาเกี่ยวกับวัชพืชที่อยู่ในแปลงปลูกพืช
ครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนรู้ในส่วนของพิพิธภัณฑ์แมลงนิทรรศการนี่นะฮะคุณผู้ชมครับต้องทำความรู้จักกับสัดส่วนทั้งหมดก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้ก็เลยอยู่ในของกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ใช่ค่ะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดเลยตรงนี้เราจะรวบรวมแมลงไว้เยอะมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีจำนวนแมลงเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะประมาณ 500,000 ตัวอย่างแล้วก็จำนวนชนิดที่เราจำแนกชนิดแล้วเนี่ยมากกว่า 8,000 ชนิดนะคะ
ส่วนใหญ่จะสตาร์ฟไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะมีทั้งสตาฟไว้แบบนี้และส่วนที่ตัวเล็กๆนะคะก็จะมีที่เราทำเขาเรียกว่าทำสไลด์ถาวรอย่างอันนี้ค่ะตัวที่เล็กมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมคะทำสไลด์ถาวรไว้
ตัวเลย
อย่างเช่นพวกเพี้ยไฟเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งนะคะเราก็ต้องทำสไลด์
อ๋อก็คืออยู่ในจุดนี้เลยใช่ไหมฮะ
เล็กๆ 5 จุดเล็กๆนั่นนะคะ
ผมว่ากล้องเราทำงานลำบากครับคุณผู้ชมครับมองไม่เห็นแน่ๆเพราะด้วยตาเปล่าผมยัง เห็นเป็น
ค่ะ
จุดนิด
ต้องไปศึกษาใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะถึงจะเห็นว่าเขาจะมีรูปร่าง
ๆครับผม
ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ
เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ที่นี่แหละฮะเดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวกันดีกว่าผมไม่เคยมาอยู่ในมอเกษตรก็ไม่เคยมาเหมือนกันเอาละรบกวนครับ
มีอะไร นะคะ เชิญค่ะ คุณอ้อเห็นอะไรไหมเอ่ย
อ๋ออยู่นู่นเนี่ยข้างหลังนี่
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ
ตัวผู้เหรอฮะ
ค่ะและ
เอามันมีตัวอื่นอีกเหรอฮะ
ตัวที่เราเห็นใหญ่ๆเขียวๆนั่นเป็นตัวเมีย
เฮ้ย กล้องเห็นนะ โอ้ มันคือตัวอะไรครับพี่ลัคนาครับ
เราเรียกว่าตั๊กแตนขาหนามนะคะ
ของไทยนะ
ของไทยของไทยค่ะ
โอ้ตัวขนาดนี้
ค่ะตอนนี้เลี้ยงที่เราเก็บมาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่ตัวขนาดสักประมาณ2นิ้วนะคะตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณ6เดือนเนี่ยตัวเขาโตเต็มที่เนี่ยค่ะขนาดนี้ค่ะ
โอ้เอาละตั๊กแตนขาหนามนะคุณผู้ชมครับ แหม่น่าไปทอดอย่างนี้ เชิญพี่ลัคนาเลยครับ
ค่ะเชิญชมค่ะ
เอาละแล้วเข้าสู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นิทรรศการแมลงนะครับ เชิญครับ
เราแสดงให้เห็นว่าถ้าหากว่าโลกเรายังมีความอุดมสมบูรณ์มีต้นไม้เขียวขจีเนี่ยนะคะก็จะยังมีแมลงอยู่คู่กันไป ยังไงห้องนี้นะคะก็คือว่าจะจัดแสดงให้เห็นว่าวิวัฒนาการของแมลงเป็นยังไงนะคะแล้วก็การจัดหมวดหมู่แมลงเนี่ยมันมีเยอะมากเราก็ต้องจัดเป็นหมวดหมู่เขาเรียกว่าเป็นอันดับต่างๆนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงแมลงที่มีประโยชน์แมลงที่เป็นอันตรายแล้วก็นอกจากนี้ยังมีแมลงที่รับประทานได้ก็อย่างเช่นพวกจิ้งหรีดตั๊กแตนซึ่งถ้าหากว่าเราไปตามตลาดนัดนะคะเขาจะมีขายทอดขายนะคะตั๊กแตนจิ้งหรีดแมงกะชอน
เนี่ยก็เคยกินกันอยู่นะครับเขาเลยหยอกกับซอสนะฮะ ต้องถามว่าวันนี้แมลงมีความสำคัญกับมนุษย์เราขนาดไหนครับ
คือแมลงเนี่ยนะคะนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนชนิดมากที่สุดเลยค่ะถ้าเทียบกับสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้แมลงเนี่ยจะเป็น 75% ของสัตว์ทั้งหลายที่มีในโลกนี้นะคะ
แมลงเนี่ยนะฮะเทียบทั้งหมดคิดง่ายๆถ้าสัตว์ทั้งโลกนี้มี100หมอกบอกว่า
ค่ะ
100% 75% นี่คือแมลงหมดเลยฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ เจ๋งเลย
แล้วแมลงเนี่ยเขามีวิวัฒนาการมานานค่ะหลายร้อยล้านปีเลยทีเดียว
โอ้
ทำให้เขาสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างดี
อย่างอันนี้ก็คือผีเสื้อนะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า butterfly ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า papillon นี่ความรู้ก็จะแบ่งเป็นผีเสื้อกลางวันกลางคืนอย่างนี้ป่ะครับ
ผีเสื้อใช่ผีเสื้อก็จะมีอันไหนกลางวันอันไหนกลางคืนค่ะ
เป็นไง ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยเขาจะชอบเที่ยวเธคครับ <laughs> ผมไม่ทราบครับ
ค่ะสังเกตง่ายๆนะคะผีเสื้อกลางวันเนี่ยก็จะสีสันสวยงามนะคะค่อนข้างสวยงามอย่างเช่นพวกนี้นะคะนี่นะคะสีสันสวยงามนะคะแต่ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยสีสันค่อนข้างทึมๆหน่อยนึงนะคะ
อ๋อ เอาละมาฝั่งนี้อันนี้ตรงนี้จะเล่าว่าอะไรอะครับ
เนื่องจากว่ามีจำนวนมากมายเราก็เลยต้องแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่นี่มีแมลงปอ
โอโดนาตา
ค่ะ
หมายถึงไงครับโอโดนาตา
การแมลงที่ มีปีกใสบางใสนะคะแล้วก็ในอันดับต่อมาก็จะเป็นพวกตั๊กแตนเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่เราดูนะคะตั๊กแตนกิ่งไม้ตั๊กแตนใบไม้นะคะต่อไปพวกนี้ก็จะเป็นพวกผึ้งต่อแตนตรงนี้จะเป็นแมลงหายากนะคะ แมลงอนุรักษ์นะคะเป็นแมลงหายากใกล้สูญพันธุ์ที่เราไม่เอาตัวจริงมาให้ชมเพราะว่ามันหายากแล้วก็เราต้องเก็บไว้ในที่ที่แบบปลอดภัยนะคะไม่ให้มันถูกแสงถ้าถูกแสงมากไปมันก็จะเกิดการกรอบนะคะก็เลยเอาภาพมาติดให้ชมนะคะ
โอ้ อ๋อก็เป็นเรื่องการเรียนรู้นะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่เขาก็บอกไว้หมดว่าอะไรกินได้
แล้วก็ ใช่ค่ะ แมลงที่กินได้นะคะก็
นะครับ หนอนรถไฟหนอนไม้ไผ่
หนอนรถด่วนค่ะ
รถด่วนเราเรียกรถด่วน
หนอนรถด่วนหรือหนอนรถไฟใช่
ฮะ
แมลงเหนียงก็กินได้นะคะ
เนียงคืออะไรครับ
มันเป็นชื่อของเขาเป็นด้วงชนิดหนึ่งนะคะเนี่ยแมลงเหนียง
ภาคเหนือเหรอครับ
ทางภาคอีสานกินกันเยอะนะคะเขาก็จะเอามาทอด
ไอ้ยะ กินเนียง ตัวนี้
ตัวดำๆนั่นแหละค่ะ
มดผึ้งต่อแตนผึ้งกับต่ออะไรเขากินกันด้วยฮะ
กินตัวอ่อนเขาค่ะ
อ๋อกินตัวอ่อน
โดยเฉพาะต่อหัวเสือนะคะต้องแนะนำเด็กๆนะคะว่าถ้าเจอรังแบบนี้ค่ะรังต่อแบบนี้อย่าไปเข้าใกล้หรืออย่าเอาไม้ไปปานะคะเพราะว่าตัวเขาก็จะออกมาต่อยเรา เป็นอันตรายถึงตาย
เราดูยังไงครับว่าต่อหัวเสือมันหน้าตามันจะเป็นยังไง
รังเขาจะใหญ่เนี่ยค่ะรูปร่างหน้าตาของรังต่อหัวเสือนะคะแล้วก็ลวดลายรังเขาจะมีลวดลายเห็นไหมคะข้างในเนี่ยเขาจะสร้างรังเป็นชั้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 นสร้างตั้งแต่รังเล็กๆนะคะชั้นแรกนี่ก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็ต่อมาเป็นชั้นที่2เหมือนคอนโดเลยนะคะชั้นที่3ชั้นที่4มาเรื่อยๆ
ในกรณีเราเจอเขาเราทำยังไงได้บ้างฮะ
ถ้ายังมีขนาดเล็กๆนะคะน่าจะรีบทำลายซะตั้งแต่ยังขนาดเล็กๆแต่ถ้าเจอรังใหญ่ๆแล้วเนี่ยต้องโทรให้ผู้เชี่ยวชาญคือ191นะคะให้เข้ามาทำการกำจัดให้อย่าทำเองนะคะอันตรายมากค่ะ
ก็ต้องระวังหน่อยนะครับบ้านไหนมีลูกมีเด็กนะฮะผมว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติมีอยู่เราเคลียร์เขาออกดีกว่าครับเพราะเขาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในบ้านเพราะนี่คือสิ่งที่ต้องอยู่ตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ถูกไหมฮะ อันนี้แมลงอะไรอะครับ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ทั้งหลายแหละซึ่งเขาใช้เอาแมลงมาเป็นรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นสแตมป์หรือว่าถ้วยน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราเอาก็ไปเจอที่ไหนก็จะเก็บมาหามาซื้อมาแล้วก็มาตั้งโชว์ไว้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าแมลงอะไรคะไปนำเสนอได้หลายรูปแบบ
แมลงกระป๋อง
เขาจะอัดกระป๋องแล้วก็ส่งออกต่างประเทศ
ทอดแล้วเนี่ยแหละฮะ
ค่ะทอดแล้วแล้วก็อัดใส่กระป๋องส่งออกต่างประเทศค่ะ
ตรงนี้เราเล่าเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ค่ะ เกี่ยวกับว่าความหลากหลายของแมลงนะคะเริ่มตั้งแต่อันแรกเนี่ยภูมิรินทร์พาวเพื่อแสนเฉิดฉายให้เห็นว่าแมลงเนี่ยมันมีมากมายสีสันงดงามนะคะแล้วตามด้วยฉงนฉงายแยบยลกลพรางโฉมคือแมลงเนี่ยมันมีการพรางตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างตั๊กแตนกิ่งไม้พวกนี้มันก็ทำตัวให้เข้ากับกิ่งไม้เลยนะคะแล้วก็มีผู้ล่าผู้จู่โจมผู้ทำลายหลายสีสันก็เป็นแมลงผู้ที่เป็นศัตรูทั้งหลายแหล่ศัตรูพืชนะคะ
พี่ลัคนาครับในครั้งนี้ที่งานพืชสวนโลกเรากรมวิชาการเกษตรได้เข้าไปจัดแสดงอยู่ไหมฮะ
เราก็ได้ไปจัดแสดงนิทรรศการโลกแมลงอีกครั้งหนึ่งนะคะในงานพืชสวนโลกครั้งนี้เรามีคอนเซปต์ว่าภูมิราพังพฤกษาภัยโรคนี้ไซลือจากร้อนค่ะ
หมายถึงยังไงฮะ
คือเราแสดงให้เห็นว่าถ้าหากว่าโลกเรายังมีความอุดมสมบูรณ์มีต้นไม้เขียวขจีเนี่ยนะคะก็จะยังมีแมลงอยู่คู่กันไปนะคะกับต้นไม้เหล่านั้นค่ะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาให้ป่าไม้คงอยู่เพื่อมอบความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าเพื่อที่แมลงจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอาละวันนี้เรามาที่นี่ฮะตัวผมก็มีความสุขครับที่ได้เรียนรู้ได้เห็นแบบแมลงต่างๆนานาได้ศึกษาความเป็นไปของแมลงได้รู้ว่าเขาดีและเขาไม่ดียังไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะต้องถามนะครับว่าที่พิพิธภัณฑ์นิทรรศการแมลงเนี่ยเราเปิดปิดวันไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ครับ
เวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ
แต่เหนืออื่นใดครับวันนี้ผมได้เข้ามาแล้วผมได้เห็นสิ่งต่างๆนานาครับผมมีความสุขกับการที่ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆผมมีความสุขที่เราได้รับรู้ว่าวันหนึ่งครับยังมีกลุ่มคนที่เขาดูแลเรื่องแมลงแทนเราเขาดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติแทนเราดูแลเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับแมลงแทนเรานะเพราะบางเรื่องเราทำไม่ได้เช่นต่อเสือ
ค่ะต่อหัวเสือ
เราก็ต้องไม่ยุ่งครับแต่วันนี้ฮะเราเข้ามาแล้วเรา ได้เรียนรู้ว่าผมชอบที่สุดแล้ววันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ลัคนาเป็นอย่างมากครับกราบขอบพระคุณครับเอาว่างๆมาครับที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์นิทรรศการแมลงครับคุณผู้ชมครับของกรมวิชาการเกษตรครับ
ค่ะยินดีค่ะ
คุณเห็นไหมลูกค้ามานั่งกินเนี่ยลูกค้าทุกมาเนี่ยอยากเจอหน้าเจ้าของนะครับเพราะว่าเราได้ไปคุยได้พูดคุยกับเขารสชาติเป็นยังไงบ้างอาหารเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหแล้วเข้ามาในย่านนี้ตรงข้ามมอเกษตรเลยนะคุณผู้ชมครับเข้ามาในซอยอมรพันธ์นะฮะตรงกันข้ามเลยในนี้เขาบอกว่ามีบ่อนอยู่ แต่เป็นบ่อนทำลายความหิวนะฮะเพราะเราจะอิ่มกันเต็มที่เลยสเต็กพี่โหน่งครับอยู่ด้านในนี่เองแจ่มเลย ป้า สเต็กพี่โหน่งอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่เดี๋ยวนี่นั่งกินคนเดียวเปล่าเปลี่ยวนี่กินสองคนหัวชนฝา อยู่ตรงไหนอะฮะอ๋อตรงไปนี่อยู่พอดังไหม เหรอขายประทัดเหรอก็ถึงดัง น้องสเต็กพี่โหน่งอยู่ไหนอะ น้องครับโทษครับสเต็กพี่โหน่งอยู่ไหนอะรู้จักป่ะอ๋อโหน่ารักมากครับขอบคุณครับ <laughs> แพทมีแฟนเนี่ยครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง
กินเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับแล้วก็พาสต้าแถมไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าไงครับ
ว่าคือผมยังไม่ได้สั่งอะไรเลยครับ
อ๋อมันเป็นนโยบายของร้าน ใครมาก็ต้องกินเฟรนช์ฟรายก่อนกินพาสต้าก่อนน้ำก็แจกฟรีไอติมก็ฟรีเหมือนเดิม
อ๋อฟรีหมด
นั่งก่อนนะครับครับผม
พี่ถ้าพี่เจอเจ้าของร้านเดี๋ยวขอคุยกับผมหน่อยนะ
อ๋อนี่แหละครับเจ้าของร้าน
อ๋อ
เนี่ยเจอครับเจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านเราสวัสดีครับพี่โหน่ง ร้านทำไมดังเงี้ย
ร้านดังเพราะว่าเราเปิดเสียงเพลง
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อ
คนพูดถึงร้าน
อ๋อเหรอครับ
พี่โหน่งเยอะมากสเต็กก็คือตรงข้ามมอเกษตรในซอยอันนี้คือซอย
อ๋อ ครับ ซอยอมรพันธ์
อมรพันธ์เราเปิดมานานเนี่ยฮะ
งามวงวาน 64เปิดมา 11:30 นครับ ตอนนี้ก็อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ได้เปิดหมายถึงเวลาเปิดนานหรือยัง
อ๋อแล้วครับขอโทษนะครับเปิดตั้งแต่เปิดมาเกือบ10 ปีแล้วครับว่าไงครับ
ร้านนี้เมนูดังๆคืออะไรครับ
เมนูดังๆครับมีซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับบาร์บีคิว spicy rib ครับ
บ้าน่ะ ไม่เชื่อผมไม่เชื่อหรอก
รสชาติดี ไม่เชื่อต้องทดสอบดูครับ
ไม่เชื่อหรอก
แล้วก็มีมันบดที่รสชาติพิเศษสุดเลยนะครับเนียนนุ่มลิ้นอร่อยมาก
ไอ้ย่า
แล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์พริกไทยดำโอ้โห
หัวมันจะใหญ่มากเลยนะ
ครับปากพี่อ้อเลยโอ้รับรอง
โอเค แต่ฟรีนะ
แน่นอน
ไอ
เอ้ย้
18 นาฬิกา
เชิญครับ
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกวัน พี่โหน่งผมถามหน่อยทำไมในร้านปุ๊บพอ6 โมงเย็นทุกคน automatic ในการลุกขึ้นเคารพธงชาติเลยอะ
อ๋อมันเป็นกิจวัตรประจำวันของร้านครับตั้งแต่เริ่มเปิดร้านมาแล้วครับก็คือการเคารพธงชาติทุก6 โมงเย็นเป็นเรื่องมาตรฐานเพราะว่ามันเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกแก่เยาวชนเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นเยาวชนนะครับ
อย่างนี้ร้านจะเหลือกำไรพี่อยู่ดีพี่เสิร์ฟเฟรนช์ฟรายพี่เสิร์ฟพาสต้าอย่างนี้ให้ลูกค้ากินได้ก่อนเลย
เอาจริงๆเลยใช่ไหม
จริงๆ
กำไรน้อยมากแต่กำไรคือความสบายใจผู้บริโภคสบายใจคนขายสบายใจนั่นคือกำไรแล้วการทำงานมีความสุขกับการทำงานสนุกกับการทำงานทุกวันเราไม่ได้เครียดไงครับเราได้ทำงานทุกวันแล้วก็ได้มีกับข้าวเลี้ยงเด็กเดินไปไหนมาไหนพี่โหน่งไปไหนครับกินข้าวหรือยังแค่นี้มีความสุขแล้วพี่
เอาละลองเพื่อความสบายใจ
เอาทดสอบเลยครับ
พี่โหน่ง
ว่าไงครับ
เราขายอาหารเราอร่อยขนาดนี้ไหมเราไม่ขยายกิจการทำอะไรออกไปให้มันแบบหรือมีอยู่แล้วสาขาเยอะอยู่แล้ว
อ๋อไม่มีครับผมมีที่นี่ที่เดียวนะครับแล้วก็คิดว่าไม่ได้ขยายอะไรเพราะว่าเราดูแลลูกค้าได้ไม่ทั่วถึง ตรงไหนดูแลทั่วถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าทำอะไรที่มันเกินกว่าตัวเราเองจนเกินไปใครๆก็อยากรวยแต่คำว่ารวยความหมายของคุณคืออะไรคุณมีความพอใจอยู่ที่ตรงไหนต่างหาก
เดี๋ยววันนี้ครับผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปด้วยมื้ออาหารนี้เลยนะฮะบอกอีกทีหนึ่งของพี่โหน่งครับก็อยู่ตรงข้ามมอเกษตรนะครับเข้ามาในซอยอมรพันธ์นะครับอยู่ตรงนี้มาถึงก็จะเห็นเลยครับ TNN ครับตรงสามแยกพอดี ดูคนอะไรทำกิจการอยู่สามแยกแล้วเจริญด้วย โอ้เจ๋งมากเลยพี่โหน่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีนะครับ
ผมครับ เอาละขออนุญาตกินครับแหม ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้ว่าแต่ละที่มีอะไรแต่อย่าลืมนะฮะถ้าแค่เรารู้แล้วเราไม่ลงมาทำไม่ลงมาปฏิบัติไม่ลองมาสัมผัส เราไม่รู้หรอกครับว่าชีวิตมันไฮไลท์อยู่ตรงไหนนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ครับไฮไลท์ไทยแลนด์ที่ผมพามาร้านนี้ฮะร้านพี่โหน่ง TNN Steak ครับอยู่ตรงข้ามเกษตรอย่าลืมนะครับพิพิธภัณฑ์นิทรรศการแมลงอีกโอ้โหแจ๋วเลยฮะเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับต้องกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับเวลา 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับผมออกกิรติเทพทันครับนี่คือไฮไลท์ไทยแลนด์แล้วไฮไลท์ของคุณอยู่ตรงไหนเอาละวันนี้สวัสดีครับ
อย่าทำอะไรที่มันเกินกว่าตัวเราเองจนเกินไปใครๆก็อยากรวยแต่คำว่ารวยความหมายของคุณคืออะไรคุณมีความพอใจอยู่ที่ตรงไหนต่างหาก